คนไหนพี่พี่แจ้งให้ด้วยครับผม เมื่อวานนี้ผมเอารถไปตากฝนมาพี่ วันนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ย เหยียบทีแม่งแทบลื่นอ่ะพี่ลื่นแบบลื่นปื๊ดอ่ะ ฝนตกอ่ะ ขับเสียงลื่นเหรอเหลือเฮียอะไรฝนตก เหยียบทีแม่งจะเข้าข้างทาง มันแรงเกิน บ้านเขาวะ
ครับเลยครับเลย
ไอ้พวกมันเยอะป่ะ
ปลาซ่อมยัง
พวกมันเริ่มมาเยอะยัง
เยอะ
เยอะลุง
เยอะครับเยอะครับ
หลายคนแล้วด้วย
กี่คนอ่ะ
ไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
มาบ้าน
เราได้มากี่ห่อสองห่อปะ
ห่อหนึ่ง
เราผมห่ออยู่หนึ่ง
ตู้ปลา
ผมอุ้มเปอยู่หนึ่ง
ตำรวจไล่
อันนี้แก๊งอะไรครับ
พฤษภาครับ
พฤษภาเหรอ
ใช่ครับคุณลุง
ไปฟ้องทีซีนะขอไวๆเลยได้ปะ ไปไปฟ้องทีซีไปเร็วๆด่วนๆเลย รีบไปฟ้องทีซีสัตว์ เฮ้ยบนบ้านมึงก็ไปฟ้องดิไอ้เหี้ย เว้ย
สองสิบสอง
สามร้อยใบอ้อนสามร้อยใบ
ลงเล่นเหมือนสามร้อยใบอ่ะออน
แล้ว
แต่เราที่เกียจอุ้มไงมันจบไปสามร้อยใบ
มึงลองอุ้มมันอ่ะสักสองเคสนะเว้ยมึงอุ้มมันสักสองเคสแล้วก็มึงพยายามดักจุดเอ๋อมันให้ได้ดิ เอาแค่สองเคสพอแล้วดักจุดเอ๋อโหแต่ตำรวจสามเจ็ดคนเลยนะไอ้สัตว์
ภาษาเยอะมากลุงพวกโคอีอะไร
รักษาบ้านเลย
มันมันมีดับเบิลเฮดกับอินเวดอุ้มอยู่
ใช่ในบนเฮดอุ้มทั้งแก๊งเลยครับ
อ๋อ อ๋อได้วันเฮดได้นำเหรอ
ใช่เหรอได้ไม่ชนะไฟเหรอ
ใช่ครับชนะไฟชนะไฟ
เดี๋ยวกูจะเอาพฤษภาต่อนะ
ใช่ครับลุง
เออไอลุงครับมีอัปเดตครับ
ว่ามา
อ่าเรื่องเรื่องของพฤษภาเขาบอกว่าที่ไอ้บ๊อบเอาเอาคนที่ชื่อ พี พี เจ เจ พี พี ไป ไปแนะนำตัวคนอื่นเป็นพ่อเป็นแม่ครับที่แล้วบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้บ๊อบไม่ใช่พ่อจริงๆนะมันซื้อเรื่องนี้ไม่ได้นะครับ
อืม
เขาบอกว่าซื้อเรื่องนี้
มามา
เออเพราะว่าไอ้บ๊อบอะมันไปมันเป็นคนไปบอกคนอื่นเองว่าเอาไปแนะนำตัวให้คนอื่นรู้ว่าไอ้บ๊อบอะเป็นพ่อของไอ้สองคนนี้เองอะเลยเอาเขาเลยปัดตกเรื่องนี้ไปซื้อเรื่องนี้ไม่ได้
ใช่เหรอบ๊อบ
ต้องหาเรื่องใหม่กับพฤษภาครับ
กูถามว่ามึงใช่เหรอ
มึงมาแล้วเนี่ย
ผมเคยพูดอยู่แค่บางคนอ่ะ
มึงเคยพูดกับไอ้แดนนี่อ่ะไอ้เฉยมึงก็เคยพูดมาบอกกูอย่างเงี้ย
หรอ
เออ
กูให้มึงเวลาไปหาเรื่อง
กู
กูกูไปหากูให้เวลามึงไปหาเรื่องแค่ชั่วโมงนึงถ้ามึงหาเรื่องไม่ได้มึงก็เตรียมตัวออกจากแก๊งกูไปแล้วก็ใส่หัวมึงไปเลยสัตว์
ลุงฮัลโหลลุงลุงอยู่ในวอลป่ะ
เออว่าไงเซิร์ฟ
ว่านะผมมีแผนนะลุง
ว่า
ถ้าเราเอาแม่งเอ๋อคนหนึ่งแล้วเราก็ไปรอดักจุด
ก็ใช่ไงก็นี่ไงก็กูบอกเนี่ยเอาเอ๋อสักสองคนไงแล้วก็ดักจุดไงหรือว่าสักคนหนึ่งก็ได้ก็แล้วแต่ได้หมด
ว้าวว่ะผมว่าการหลุดแบบแบบนี้แม่ง
เออก็เอาสักสองคนไงแล้วก็อาวุธหายมึงลองดูเดี๋ยวว่ามึงเช็คของในตัวมันก่อนว่าไอ้คนไหนมันน่า
ดูเลย พวกมือปืนพวกอะไรอย่างเงี้ยปืนบวกห้าหกเจ็ดอะไรมัน
มีนะมันมีพวกปืนบวกสี่บวกสามอยู่นะ
จุดจุดไม่ออกซ้ำบ่อยอยู่นะตอนผมเอ๋อ
ใช่ใช่
เออแล้วก็แล้วก็เอาคน
เอาแบบตัวท็อป
แล้วก็เอาคนหนึ่งมาเล่าให้กูฟังหน่อยดิที่พฤษภามันไอเนี่ยคุกอะอะไรวะกูลืมว่ะไอที่ยิงเราในคุกอะ
เสีย เสียไม่ได้หรือเปล่า
ไอไอเจครับ
ที่เตยเตยโดนมั้ย
ไม่มันมีพฤษภาด้วยไม่ใช่หรอหรือว่าเสียไม่ได้
ของของเคสเจครับลุงอันนั้นของเคสเจครับมันมันชอบยิงป่วนไอเจในคุกครับเวลาเจไปช่วยแหกคุกเฉยๆครับ
อ่าฮะ
ที่เจเคยแจ้งไว้ก่อนนั้น
ขอพฤษภาก่อนขอขอขอพฤษภาก่อนเอาจมตีนก่อน
ไปหาศพมันอีกเดียวเยอะๆเลย
ถ้าไม่จมตีนก็ไม่ต้องเลิกตีนะใครใครมีเรื่องกับพฤษภาบ้างไปหาซื้อเรื่องมาดิมีที่อะไรบ้าง
อ่าเหมือนมาตินจะมีไหมเดี๋ยวผมถามมาตินให้แป๊บนึงครับมาตินไม่มีวะ
หมอเอาศพไปจะถึงโรงพยาบาลแล้วนะ
เจ๊กี้บินหามันดิเอาอีกดิมันจะมีตัวหลุดอยู่
เนี่ยรอโรงพยาบาลเลยศพกำลังไปสี่ห้าศพเนี่ย
โอเคโอเค
ข้างโรงพยาบาลได้เลยหมอเอาไป
ไอโชคทำอะไรอยู่ไอโชค
มาตินไม่มีครับลุงไม่ใช่ไม่ใช่พฤษภา
หามาถ้าเฮียบ๊อบเนี่ยครึ่งชั่วโมงถ้าหาไม่ได้มึงก็เตรียมตัวไปเลยไอสัตว์คิดว่ากูแคร์มึงมากใช่ปะ
เอาสุดๆครับลุง
มาแล้วนะศพซาเวทสี่ห้าศพถึงโรงพยาบาลแล้วใครว่างมาหน่อย
หน้าทีซีสีม่วงหน้าทีซีหน้าธนาคาร
ใครว่างมาอีกมาอีกคนเราน้อยหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
ไปพี่
อยู่แล้วคนสองคนหมอชุบแล้ว
ไอ้รูปในทวิตไอ้ไทยมาจากไหนอะไอ้บ๊อบโดนแทงนั้นอะ
อะไรสิ
ได้แล้วครับ
วิทย์ไอ้บ๊อบโดนแทงครับลุง
โดนแทงเนี่ย
ทวิตไอ้บ๊อบโดนแทงลุง
พุทธภาแทงครับ
อาแทงไอ้บ๊อบครับ
อ่าก็ซื้อเรื่องได้แล้ว
ครับมีมีข่าวใหม่ไหมลุง
ว่า
อันนี้ข่าวจากวงในเลยนะเขาบอกว่าแดนนี่เนี่ยไปแนะนำให้พฤษภาพักสล็อตหัวหน้าแก๊งของพฤษภา
คือ
พักสล็อตไว้เลยก็จะได้ไม่มีเรื่องเข้ามาไง
อ่ะก็แทงไปแล้วไง
เออหมายถึงว่าก่อนอันนี้นะเขาบอกช้าไปนิดนึง
อ่าไอ้พักทะเลาะทั้งเมืองเลยก็ได้เพราะกูตีทั้งเมืองอยู่แล้วจริงๆอ่ะ
พี่แจ็คพี่พี่แจ็คอยู่นอปะ
อาวุธเราอาวุธแก๊งเราหายกี่คนนะ
ลุงสวัสดีครับ
อาวุธแก๊งเราหายกี่คนอะ
ครับลุงเยอะครับ
ประมาณแล้วมีอะไรบ้าง
เกินครึ่งแก๊งอ่ะผมว่าเกินครึ่งแก๊งอ่ะ
มีอะไรบ้างยี่สิบบวกได้ไหม
พี่แจ็คบอกว่าวอสิบหกสิบหกออนสิบหกอันอะ
อ่าก็ประมาณยี่สิบ
อันแล้วแค่วอ
โอเค
หนักสุดก็ปืนบวกห้าหายอ่ะ
เฮ้ยพวกเราโดนพฤษภาแทงเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่
โดนแทงครับ
เอ้ยใช่ครับลุง
ใช่ไอ้บ๊อบโดนแทงครับโดนพฤษภาแทงครับ
เมื่อกี้ผมก็ให้เขา
โดนโดนเมื่อไหร่ครับวันนี้เหรอ
ไปแล้ว
ไม่รู้อะวันนี้ครับ
ใช่ครับพี่เฉย
ดูรูปในทวิตได้เลยครับ
ดู ดู
รูปในทวิตครับ เฉย
ใช่ครับ
อยู่ดีเขามาแทงเฉยเลยครับ
ถ่ายทันเลยฮะแบบว่า
ไปคุยอะไรกันนิดหน่อยครับ ไปคุยอะไรกันนิดหน่อยแล้วเขาก็ปักแทง
ดีดีตั้งมือตั้งตั้งกล้องเลยครับโดยช่างภาพมืออาชีพ
อ๋อ
ผมก็ต้อง save
เต็มท้องเลยครับท้องเป็นรูในไส้ไหลเนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมเรียกมาให้ครับ
ภาพแบบ
อันนี้ได้เล่นกี่ใบครับ
เดี๋ยวขอขอขอเรียกมาแป๊บนึงครับขอมาคุยก่อนต่ำๆก็น่าจะได้หลักสิบครับ
โดนเปิดก่อนแน่นะ
ผมไม่ได้มีการตอบโต้อะไรกันนะ
ได้ครับ